วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ประตูกรง มันเปิดอยู่แต่เดิมแล้ว ใครหรือสิ่งใด กักขังให้เราติดอยู่ในกรงหรือ มันก็เป็นเรื่องยาก สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ยังไม่เห็น ยังไม่เข้าใจในตัวธรรมชาติเดิมแท้ ย่อมยังคิดแบบยึดติด ในตัวอุบายที่เขาสมมุติขึ้นมา เพื่อเอามาใช้เปรียบเทียบ ในการถอดถอนละวาง จึงยังหลงคิดว่า ต้องมีกุญแจสักดอก ที่ต้องใช้เปิดกรงให้ออกมาได้ ก็พยายามเที่ยวค้นหา วกวนอยู่กับกุญแจ อยู่แผ่ภายนอกกายอยู่นั่นแหละ บางคนก็เที่ยวได้ไปค้นหา ร่องรอยกุญแจจากตำรับตำรา อ่านไปเรื่อย ท่องบนไปเรื่อย จิตใจก็วิ่งไปจับ ไปยึดอยู่เรื่อยๆเช่นกัน ฝึกยังไง ทำยังไง ก็ยังหาทางออกจากกรงไม่ได้สักที ก่อนนั้น ฉันเองก็เคยได้ใช้ กุญแจที่ว่านี้แหละ ใช้เทียบเคียงอยู่เหมือนกันละ โดยได้ฟังจากครูบาอาจารย์ ท่านเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องท่านชินเชา กับท่านเหวยลาง ซึ่งท่านชินเชา ซึ่งเป็นครูสอนธรรมให้แก่ลูกศิษย์ ได้กล่าวสโลกธรรม ที่เขียนติดไว้ที่ข้างขวาผนังว่า กายเปรียบเสมือนต้นโพ จิตเปรียบเสมือนกระจกเงา ถ้าเราหมั่นเช็ดถูกระจกอยู่ทุกๆชั่วโมง ย่อมไม่มีฝุ่นมาเกาะ อีกท่านหนึ่งคือท่านเหวยลาง ซึ่งท่านเป็นคนบ้านนอก มีอาชีพตัดฟืนขาย อ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ จึงได้ใช้ให้เพื่อน ช่วยเขียนสโลกธรรมแทนให้เช่นกัน โดยเขียนติดไว้ที่ข้างขวาผนังว่า ถ้าไม่มีต้นโพ และไม่มีกระจกเงาใส ฝุ่นจะลงเกาะกับอะไร นี่ ที่ฉันยกเอาตัวอย่าง มาเทียบเคียงให้อ่านให้ฟัง ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจถึงสติปัญญา ในตัวปัญญาละวาง ที่มีมาของแต่ละคน ซึ่งมีต้นทุนมาไม่เท่ากันเลย เช่นเดียวกันกับกรณีที่ฉัน บอกกล่าวอยู่นี่แหละ ว่าเดิมนั้น ประตูกรงมันเปิดอยู่แล้ว ไม่เคยมีอะไรมาขัดขวางจิตใจของเราอยู่แต่ก่อนเลย แต่เพราะสติปัญญาของผู้คนที่ไม่เท่ากัน ในตัวรู้นี่แหละ ซึ่งไม่เท่าทันในความคิด จึงไปหลงคิดกันเอง ยึดติดกันเอง ในตัวรู้ของอุบาย ที่ใช้ชี้บอกทางออกจากกรงขัง ที่สมมุติขึ้นนี่แหละ และแทนที่จะเข้าใจตรงๆ และละวางเสียฉับพลันเลย แต่ก็ยังหลงกลับไปยึดอีกตามเคย และนี้ถ้าจะให้เข้าใจลึกซึ้งลงไปอีก ในตัวธรรมชาติของจิตเดิมแท้ แม้แต่กรงมันก็ไม่เคยมี และก็ไม่เคยมีสิ่งใดๆ กักขังสิ่งใดๆกันมาก่อนเลย แล้วจะต้องเที่ยวไปวิ่งไล่หากุญจงกุญแจที่ไหนมาทำไมกันล่ะ เหตุมันเกิดจากความคิดว่ามีตัวเรานี่แหละ จึงสร้างอัตตา สร้างความมีตัวตนของเราขึ้นมา แล้วก็เกิดอุปทาน ด้วยความหลงเชื่อ ด้วยความหลงในกิเลส ที่ยังยึดมั่นติดจิตใจอยู่ พอตัวรู้เข้ามา จึงยึดถือเรื่องราวของอุบายปรุงแต่ง ที่ใช้นำทางกันอยู่นี่แหละ แทนที่จะให้ออกจากป่าของความคิดนั้นเสีย แทนที่จะหยุดคิดเสีย และปรับจิตใจของตัวเอง ให้พ้นแรงดึงแรงผลักนั้นเสีย ให้ออกมาอยู่อย่างเงียบกริบในความว่าง แต่ก็ยังทำไม่ได้ ยังยึดหลงทางวกวน พายเรือข้ามฝั่งมาไม่ได้กันสักที นี่มันก็ยังพลาดต่อสัจจะอยู่ทางนั้นเลยเนาะ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี